โอเค ตอนนี้รันก็กำลังเซตฉากถ่ายงานนะคะ นี่คือเบื้องหน้านะคะที่จะถ่าย และนั่นคือเบื้องหลัง รกมาก เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังนะ รันก็ถ่ายงานช่วง intro ไปนิดนึงแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้รันค่อยมาถ่ายต่อเนาะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวรันนัดเพื่อนนะคะ ไปถ่ายเสื้อใหม่นะคะ ของแบรนด์เสื้อผ้ารันเองนะคะ ก็คือแบรนด์ Lunelune นะคะ ก็คือเสื้อตัวนี้ที่ใส่อยู่เนี่ยแหละ เดี๋ยวจะเอาไปถ่ายนะ มีสองสี ก็คือสีม่วงกับสีเขียว ใครสนใจก็ไปตามได้นะคะ แวะมาขายของนิดนึง <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ รันจะไปคาเฟ่ที่ชื่อว่า Surry Hills นะคะ ไม่แน่ใจอ่านออกเสียงถูกไหมอะ
Surrey Hills.
แต่ว่าก็นั่นแหละ ขอเติมหน้าก่อนนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้รันปิดงานถ่ายแอร์นะคะ เลยแบบร้อนมากหน้ามันหน้าเมือกอะโอเค อันนี้ลองแบบเซ็ตผมเองนะคะ ที่เพิ่งไปตัดมา ก็ไม่เหมือนเขาเท่าไหร่นะ แต่ก็ได้เท่านี้แหละเนาะโอเค ตอนนี้มันก็พอมีเวลาเหลืออยู่นิดนึงนะคะ รันก็เลยจะทำมาเป็น mini haul นะคะ ว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมารันได้ช็อปอะไรมาบ้าง แบบเล็กๆไวๆนะคะ นี่ก็รวบรวมมาใส่ในถุงนี้แล้วนะ ก็ส่วนใหญ่รันก็แกะใช้ไปบ้างแล้วนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นเสื้อนี่ สายเดี่ยวน่ารักมาก จากร้าน Glossier and Co นะคะ ลองดูแล้วคือใส่แล้วกรุบดี อันที่สองเป็นกระเป๋าอย่างนี้นะคะ อันนี้รันก็ใช้ไปแล้วแหละ รันก็ใส่พวกเนี่ย ลิปมงลิปมัน มีลูกอม ใส่กุญแจรถ ใส่บัตรต่างๆได้ ใส่ได้เยอะอยู่นะ เพราะว่าในเนี้ยรันใส่ลิปมันไปตั้งสามแท่งแล้วยังมีกุญแจรถอีกอะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ อันนี้จากร้าน Muse and More นะคะ ต่อไปแบบรีบๆนะคะ รันก็จัดรองเท้ามาสองคู่นะคะ คู่แรกนะคะ อันนี้แบบอยากได้มานานมากแล้วอะชวนเพื่อนไปดูนะ แล้วก็โดนมาแล้วนะคะ เป็น Converse นะคะ รันซื้อรุ่น Chuck Taylor มานะ มันจะเป็นเนี่ย สีดำอย่างนี้นะคะ จึงสวยมาก อยากได้มานานแล้วอะตอนที่รันไปซื้อรันไปซื้อที่เอ่อไอคอนสยามนะคะ คือถ้าใช้บัตรวิสคาร์ดอะเหมือนมันจะลดจาก สองพันเจ็ดร้อย บาท เหลือประมาณ สองพันหกร้อย นิดๆ ก็เลยจัดมาเลย <laughs> เพราะว่าในออนไลน์นี่ซื้อไม่เคยทันเลยอะไซส์หมดก่อนตลอดนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ที่รันซื้อมาก็คืออันนี้ จึงเป็นรองเท้านะคะจาก The Parsley Market นะคะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย คือน่ารักมากเลยนะ แต่ว่าลานาใส่ไม่ได้เพราะว่ามันใหญ่เกินไปนะคะ รันเห็นร้านเขาบอกว่าให้ plus size อะคือปกติรันใส่รองเท้าประมาณสามแปด สามเก้าใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าเออเนี่ยควรจะซื้อไซส์ที่ใหญ่กว่าปกติเท้าเราปกตินะ รันก็เลยสั่งสี่สิบมา แต่สรุปว่าใหญ่ไปนะคะ ก็ใส่ไม่ได้นะ รันก็เลยว่าจะมาแจกรองเท้าคู่นี้นะคะ ให้กับคนที่เท้าไซส์สี่สิบเท่านั้นนะ อันนี้รันก็ใส่ไปแล้วนิดนึงนะ คือมันก็อาจจะแบบไม่ได้ใหม่ขนาดนั้น คือใส่ไปแล้วนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่ออกไปเดินอะไรงั้น ก็แค่ลองๆนะคะ ก็ถ้าใครที่ไซส์สี่สิบแล้วอยากได้คู่นี้นะคะ ก็ให้คอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ ก็มีโค้ดลับแล้วกันนะ โค้ดลับก็คือ เกี๊ยวซ่าอร่อยมาก พิมพ์มานะคะว่าเกี๊ยวซ่าอร่อยมากที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ คนแรกที่ไซส์รองเท้าสี่สิบก็รับไปเลยนะคะ เดี๋ยวรันจะส่งให้นะ ก็หมดไปกับช่วง mini haul mini review mini unbox ของรันแล้วนะคะ อ๋อ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่รันช็อปมานะคะ ก็จะเป็นต่างหูนะคะ อันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบ จิวนะคะสำหรับคนที่แบบเหมือนเจาะหูเยอะๆอะไรเงี้ย อันนี้รันก็ซื้อมาจากร้านวัดอวิวนะคะ นี่ อันนี้น่ารักมาก อันนี้เป็นรูปพระจันทร์ แล้วก็อันนี้เป็นรูป เป็นรูปขีดๆ แล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ใครสนใจก็ไปดูได้นะคะที่ร้านวัดอวิว โอเค ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวรันจะรีบเตรียมของเตรียมเสื้อผ้าต่างๆที่จะไปถ่าย แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่คาเฟ่เลยค่ะ
จะได้เรื่องปะเนี่ย อร่อยอ่ะ เออมันอร่อย ถ้ากินอย่างนี้ แกนี่คืออะไรอ่ะใบไม้เหรอ ใบไม้ แต่ไม่กินแล้วกัน ขอเวลา
จัง
ไม่ได้ กูบอกมึงใจเย็นนะ จังยังจังยัง ไม่มี เมื่อกี้จะถ่าย vlog กูหวานเลย ไปถ่ายรูปมาถ่ายเลย แล้วทำไง แกว่าจะได้ปะวะ
ติด สองชั่วโมง
สอง
แย่
ม
นางแบบนะคะวันนี้
มันติดเลย แกอุตส่าห์แต่งตัวเท่แล้วนะแต่แกก็นั่งไม่เท่
ถ่ายยังไงให้เท่ทำท่ายังไงให้เท่
แกนั่งได้วะ
คนนี้ลงไปแล้วครับ
แกนั่งไปดูจริงๆอยู่
อืมสวยนะ
ปากเลิศมากแต่ละคน งง
เรียงครับ
ลองส่องเนี่ยมันได้นะ มันเหมือนแสงข้างหลัง
ไม่โฟกัสก็ไม่โฟกัส